เบอร์โทรศัพท์ลงท้ายด้วยเลขอะไรสามารถบอกนิสัยและชะตาชีวิตได้ สำหรับคนที่มีเลขโทรศัพท์มือถือตัวสุดท้ายเป็นเลขศูนย์จะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยชอบเปิดเผยตัวตนเท่าไหร่หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นคนที่มีความลับเยอะชอบอยู่เงียบๆคนเดียวไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบเสียงดังไม่ชอบให้ใครหรือว่าอะไรเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของตัวเองแต่โดยส่วนตัวเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนเหมือนกันยิ่งถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่รักหรือว่ารู้จักสนิทสนมแล้วจะยิ่งใส่ใจยอมทำทุกอย่างให้จนบางครั้งดูเหมือนไม่รักตัวเองเลย เลขหนึ่งสำหรับคนที่มีเลขโทรศัพท์มือถือตัวสุดท้ายเป็นเลขหนึ่งทำนายว่าเป็นคนที่รักเกียรติและก็ศักดิ์ศรีเป็นคนใจร้อนเวลาทะเลาะกับใครหรือมีปัญหากับใครจะไม่ยอมเป็นฝ่ายง้อหรือว่าขอโทษก่อนเป็นอันขาดเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมากๆตัดสินใจอะไรรวดเร็วเด็ดขาดถ้าเป็นผู้ชายจะช่วยเสริมความเป็นผู้นำเพิ่มความมั่นใจแต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะเป็นคนที่ทำงานเก่งแข็งแกร่งกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ สอง คนที่เลขโทรศัพท์ตัวสุดท้ายเป็นเลขสองเป็นคนใจดีค่อนข้างอ่อนไหวกับอะไรง่ายๆบุคลิกภายนอกอาจจะดูเข้มแข็งแต่ภายในนั้นอ่อนไหวขี้สงสารเป็นคนที่มีจิตใจเมตตากรุณาต่อผู้อื่นเสมอเห็นใครลำบากเดือดร้อนเป็นไม่ได้ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลืออย่างน้อยที่สุดต้องให้กำลังใจเขาบ้างเป็นคนมีเสน่ห์โดยเฉพาะคำพูดคำจาเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการแต่เป็นคนที่ชอบคิดมากถ้าเป็นผู้ชายจะเป็นผู้ชายที่ใจดีจิตใจอ่อนโยนแต่อาจจะไม่ค่อยกล้าตัดสินใจไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะมีอาการชอบเพ้อมโนจินตนาการดราม่าเจ้าน้ำตาถือเป็นอาการปกติแต่ไม่ค่อยน่ารักกับคนรอบข้างเท่าไหร่สาม สำหรับคนที่เลขโทรศัพท์มือถือตัวสุดท้ายเป็นเลขสามเป็นคนที่มีนิสัยออกแนวซ่าๆใจร้อนไม่กลัวใครชอบพูดไปเรื่อยแต่ไม่ใช่ว่าจะพูดหาเรื่องคนอื่นเป็นคนค่อนข้างพูดตรงบางทีพูดตรงจนทำให้คนอื่นไม่ชอบเป็นคนตัดสินใจเร็วมีความกระตือรือร้นสูงออกแนวบ้าพลังชอบอะไรที่ตื่นเต้นสามารถเจอกับอะไรก็ได้สถานการณ์ไหนก็ได้ไม่มีหวั่นแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ชอบแบบลุยเหมือนกันไม่ชอบยอมแพ้อะไรง่ายๆชอบกิจกรรมที่ท้าทาย สี่ สำหรับคนที่เลขโทรศัพท์มือถือตัวสุดท้ายลงท้ายด้วยเลขสี่เป็นคนที่เจรจาเก่งพูดเก่งเรื่องเมาท์มอยไม่เคยพลาดหรือว่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับการพูดเป็นคนสนุกสนานมีเสน่ห์มีมนุษยสัมพันธ์ดีทำให้มีเพื่อนฝูงเยอะเป็นที่รักของเพื่อนๆไม่ชอบไปไหนมาไหนคนเดียวบางครั้งคนที่ไม่รู้จักก็หาว่าเจ้าชู้ ถ้าเกิดว่าเป็นชายหรือว่าหญิงก็อาจจะมีลักษณะคล้ายๆกัน ก็คือพูดเก่ง มีทักษะทางด้านการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการพูด การเขียน การค้าขาย ก็ค่อนข้างฉลาดแล้วก็เรียนรู้ได้เร็ว ห้า สำหรับคนที่มีเลขโทรศัพท์มือถือตัวสุดท้าย ลงท้ายด้วยเลขห้า ทายว่าเป็นคนที่มีเหตุผล ไม่วู่วาม เป็นคนที่เวลาจะทำอะไร ต้องคิดให้รอบคอบ ไต่ตองให้ดี คนคนนี้จึงดูเหมือนจะช้ากว่าผู้อื่นสักนิดนึง ทั้งทั้งที่เป็นคนที่พูดจามีเหตุผล มีหลักการตลอด เป็นที่ปรึกษาที่ดี ไม่ชอบโกหก ทั้งผู้หญิงและผู้ชายจัดว่าเป็นคนที่ชอบใช้เหตุผล เชื่อมั่นในความคิดของตนเอง เอาความคิดของตัวเองเป็นหลัก ใครจะว่ายังไงก็ช่าง แต่ความคิดของตัวเองถูกเสมอ เหมือนจะดื้อ แต่ถ้าจะให้เปลี่ยนคนคนนี้บอกเลยว่าเปลี่ยนยากมากๆ หก สำหรับคนที่มีเบอร์โทรศัพท์ลงท้ายด้วยเลขหก เป็นคนที่พร้อมจะให้ความรักกับผู้อื่นอยู่เสมอ เป็นคนที่แต่งตัวเก่ง มีเงินในมือไม่ได้ มักจะหาความสุขให้กับตัวเองอยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องแต่งตัวและความบันเทิงต่างๆ ชอบทำอะไรที่สนุก ชอบช้อปปิ้ง กิจกรรมความสนุกรื่นเริง ไม่ชอบความลำบาก ชอบใช้เงิน แต่ก็มีบางเวลาที่ขี้เหนียวเช่นเดียวกัน เจ็ด สำหรับคนที่มีเลขโทรศัพท์มือถือลงท้ายด้วยเลขเจ็ดเป็นคนที่มีความอดทนสูง มีความรับผิดชอบสูง แต่ก็ยังแข็งแกร่ง เพราะสามารถทนต่อแรงกดดันต่างๆได้ ทนต่อความเหนื่อยยากลำบากได้ดี เวลาจะลงมือทำอะไรก็ชอบวางแผน และก็มักจะคิดมากอยู่บ่อยๆ จนกลายเป็นคนที่ชอบวิตกกังวล เรื่องต่างๆ เวลาโกรธใครแล้ว มักจะขาดสติ รักแรง หึงแรง เจ้าคิดเจ้าแค้น และก็จะใช้คำพูดอะไรก็ควรระวังให้ดีเพราะบางคำพูดอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีศัตรูเพิ่มขึ้น แปด สำหรับคนที่มีเลขโทรศัพท์มือถือลงท้ายด้วยเลขแปด เป็นคนที่ชอบเข้าสังคม ปรับตัวกับคนอื่นได้ทุกระดับ ใจกว้าง มีน้ำใจ บางครั้งอาจจะดูใจกล้า แล้วก็ดูนักเลงไปนิดนึง แต่ก็ยังมีข้อเสียคือเป็นคนที่เชื่อคนง่าย หากถูกใจใครแล้วจะหลงคนนั้นไปเลย เพราะฉะนั้นระวังเรื่องการไว้ใจคนให้ดี เก้า สำหรับคนที่มีเลขโทรศัพท์มือถือตัวสุดท้าย ลงท้ายด้วยเลขเก้าเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ดี เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีเซนส์แล้วก็สามารถสัมผัสได้ สิ่งลึกลับต่างๆรอบตัว คุณก็สัมผัสได้ชอบความสงบมากกว่าความวุ่นวาย ชอบทำตัวเหมือนคนโบราณ หรือว่าทำตัวเป็นผู้ใหญ่เกินอายุ คนที่มีเบอร์โทรศัพท์ลงท้ายด้วยเลขเก้า มักจะต้องเดินทางบ่อย หรือชีวิตอยู่ไม่ค่อยติดกับที่ มักจะมีเรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือว่าเรื่องความรักอาจจะมีคนรักที่เป็นต่างแดนต่างชาติก็เป็นไปได้ และนี่ก็เป็นคำทำนายเลขโทรศัพท์มือถือตัวสุดท้ายของแต่ละคนที่จะสามารถบอกนิสัยและดวงชะตาชีวิตได้ ลองเช็คกันดูนะคะ